ดู งามหลาย โอ้ งามคักพี่น้อง จักดอกเทิงเบิดเนี่ย หกดอกพี่น้อง งามเลยครับ เบิ่งดู งามหลาย บ่มีคนเห็น ลุงลมถือว่าหมานละพี่น้อง งามเลย เอา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เสียเทิงดงพี่ครับ มื้อนี้ อยู่ป่าเทิงดง หาเห็ดอยู่ป่าเทิงดง งามงาม เบิ่งดูพุ่น ติดตามเบิ่งว่าลุงลมสิพาไปเก็บเห็ดอีหยังต่อไป พุ้นล่ะครับ ดอกงามเลย พุ้นล่ะ เบิ่งดูพุ้น นี่ครับ พุ้น มื้อนี้ครับ บ่ได้เอากล้องมาคือเก่าล่ะครับ ฝนตก ฝนตกแฮงก็เลยพากันมาเบิ่งว่ามีเห็ดบ่ครับ ดอกงามๆ เลย อ่ะ เบิ่งนำกันครับ นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดระโงกเหลือง ดอกกำลังงามเลยครับ อ่ะ ติดตามนำกันอีกครับ ครับ ไข่เห็ดระโงกเหลืองครับ นี่ครับ เหลืองเออเลยครับ นะ พี่ ครับ พี่ดอกหนึ่งนั่นไข่หนึ่ง พี่ไข่หนึ่งครับ พี่ ครับ แม่บ้านกำลัง
ฝนตก
นี่ครับ ไข่งามๆ เลยครับ ไข่เห็ดระโงกเหลือง ครับ งาม
ดอกบ่งามดอกจ้ะ ฝนตกใส่มันเถอะ
มีแต่ไข่ครับ งามๆ เลยครับ อ่ะ ติดตามนำกันอีกพ่อแม่พี่น้อง เจ้าฟ้าวเอาเด้อ ไปให้ข่อยเอาก่อน สี่ดอกครับ งามๆ เลย เห็ดระโงกเหลือง คนผมว่ามันแตกบ้านมาพี่น้อง คนหลายหลาย นี่ครับ เอามาเบิ่ง โอ้ย งามหลายครับ โอ้ย ทางใต้ก็มีครับ งามๆ เลยพุ่น พี่ทางใต้ก็มีพี่ครับ เอ้า ติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลุงลมพามาเก็บเห็ดแล้วมื้อนี้ อ่ะ ติดตามนำกันครับ ไข่บักใหญ่เลย เสียงอำลามอยู่พี่ พี่น้อง พี่น้อง มันจะไข่มันเด้อนี่ครับ พี่ ไข่เห็ดระโงกเหลือง งามเลยครับพุ่น พี่ครับ เหลืองๆ เลย บ่ทันได้เด็ดตีนเด้อพี่น้อง พอได้เอาแนวถ่ายรูป เอากล้องมา เอาติดตามนำกันอีกพี่น้อง เบิ่งไปยาวๆ ว่าเฮาสิได้เท่าใดสรุปแล้ว เอา มื้อนี้ก็มากับแม่บ้านพุ่น แม่บ้าน
สวัสดีจ้า มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ
มาครับ มา เริ่มได้แล้ว ตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มสิได้แล้ว ของแม่บ้านต่างหาก ของผมต่างหากครับ เอาติดตามนำกันครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน ดอกพี่น้อง สองจูมงามๆ ครับพี่น้อง โอ้ คนหลายๆ หายากพี่น้อง หายาก คนหลายๆ หลาย นี่ครับ เอานี่แหละจิ้มเอาเลยครับ อ่ะ ติดตามนำกันไปเบิ่งอีกครับ ว่าเฮาสิหมานปานใดครับ ลี้อยู่ในขี้ดินครับ เหลืองอร่ามเลย หายากครับเห็ด ติดตามนำกันเบิ่งครับ ว่ามันสิได้หลายปานใด ติดตามนำลุงลม เห็ดก็หายาก คนก็หลายครับ ไปครับ เบิ่งหมู่นี่พี่น้อง พู้นน่ะ ดู งามหลายพู้น พู้นน่ะ โอ้ งามคักพี่น้อง จักดอกตึงเบิดเนี่ย หกดอกพี่น้อง งามเลยครับ เบิ่งดู งามหลาย บ่มีคนเห็น ลุงลมถือว่าหมานละพี่น้อง งามเลย เอา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แชร์เทิงดงพี่ครับ มื้อนี้ อยู่ป่าเทิงดง หาเห็ดอยู่ป่าเทิงดง งามงาม เบิ่งดูพุ่น ติดตามเบิ่งว่าลุงลมสิพาไปเก็บเห็ดอิหยังต่อไป พุ้นล่ะครับ ดอกงามเลย พุ้นล่ะ เบิ่งดูพุ้น นะครับ พุ้น มื้อนี้ก็บ่ได้เอากล้องมาคือเก่าล่ะครับ ฝนตก ฝนตกแฮงก็เลยพากันมาเบิ่งว่ามีเห็ดบ่ครับ ดอกงามๆ เลย อ่ะ เบิ่งนำกันครับ นี่ครับ สรุปเบิ่งดูพุ้น หมู่นี่พิเศษเลยครับ ดอกงามครับ แดงจึ้งครึ่งเลยพุ้น มันน้อยๆ เด้อครับนี่ ดอกใหญ่ไข่ใหญ่ครับ ไปนำกันอีกพี่น้อง เลยครับ จูมหนึ่งครับ นี่จูม ดอกใหญ่ครับ คนถิ่มคนกายมันครับ อ่ะ ขอเก็บก่อนพี่น้อง งาม ไข่งามๆ เลยครับ นี่จุ่มนะครับ ครับ ปัดขี้ดินออกก่อนพี่น้อง ตามนำกันครับ แม่บ้านกำลังล้างครับ อันนี้เห็ดระโงก เทิงจูมเทิงบานแล้วครับ แต่มันไข่หลายครับ กำลังล้าง นี่ก็ต้มน้ำ รอถ้าล้างอีกเทื่อหนึ่งครับ ล้างด้วยน้ำร้อน สรุปแล้วเฮามื้อนี้ก็ได้กะต่าหนึ่งใหญ่ๆ ล่ะครับ นี่ครับ แม่บ้านก็ล้างกันอยู่ครับ พุ้น อ่ะ จั่งใดติดตามนำกันอีกครับ